สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับทองดำมีตามเคยเนาะกับช่องสะใภ้ไทย by สาวลาวมื้อนี้ทองดำสิชวนท่านผู้ชมมาเฮ็ดเมนูอันเจอีกแล้วเนาะแล้วก็สิเฮ็ดเมนูเห็ดหอมผัดพริกไทยดำเนาะมื้อนี้น่ะ สำหรับว่าเฮ็ดจั่งใดนั้นเราก็ไปเฮ็ดพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนที่จะไปเฮ็ดท่านผู้ชมอย่าลืมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่ ไปหาไปเฮ็ดพร้อมกันเลยมื้อนี้ก็อากาศหนาวๆแล้วเนาะ <laughs> ทางภาคอีสานอากาศสิเย็นแล้วเนาะ เราก็ไปเข้าครัวนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็เห็ดหอมเนาะที่ทองดำแช่น้ำไว้แล้วเนาะก็ใช้ประมาณถ้วยหนึ่ง หรือว่าทองดำกำเห็ดหอมที่ซื้อมานะ2กำมือเนาะเอามาแช่น้ำมันก็สิดอกน้อยเดี๋ยวของทองดำไผสิใช้เห็ดสดก็ได้เนาะ แล้วเราก็เอามาหลังจากแช่น้ำแล้วเราก็เอามาซอยซอยแบบนี้เนาะขามันก็ตัดออกก่อน หรือว่าไผบ่ตัดก็ได้ อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะก็สามารถใช้ได้คือกัน แต่ว่าทองดำสิตัดออกก่อน แล้วเราก็ซอย เนี่ยหัวดอกหนึ่งเนาะดอกหนึ่งก็ซอยประมาณ3-4ตอนนะ ก็ซอยไปเรื่อยๆเนาะจนหมดของที่เราแช่ไว้เนาะ อันไผสิเอาจำนวนเท่าใดก็ได้ สิเฮ็ดกินคนเดียวสิเอาเฮ็ดน้อยก่อนทองดำก็ได้เนาะทองดำเฮ็ดกิน3คนพ่อแม่ลูกก็ สิเฮ็ดหลายได้น้อยหนึ่ง อันนี้ก็ซอยแล้วแล้วเราก็เอาพักไว้ก่อน เอาใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ตัวส่วนก้านมันนี้เนาะทองดำก็สิบ่ทิ่มคือกันก็สิเอามาซอยซอยมุ่นๆเลยเนี่ยซอยแลบๆแบบนี้เนาะเราเอามาสับแล้วให้มันละเอียดเลย สับแบบนี้เนาะ สับให้มันละเอียดแล้วเราก็สิเอาไปผัดก่อนตัวเนี้ย แล้วก็ทองดำก็สิใส่ขิงไปนำแด่ เพื่อความหอมเนาะ ขิงนี่ก็ใส่ประมาณหัวโป้มือหนึ่งเนาะเราก็สิมาซอย มุ่นๆคือกัน เนี่ยสับให้มันละเอียดแบบนี้เนาะ สับอีกรอบหนึ่ง หั่นให้มันมุ่นๆเลย โอเค ได้แบบนี้แล้วเราก็ไปตั้งหม้อเลยเนาะ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไป ประมาณบ่วงแกงหนึ่งนี่แหละ บ่วงกินข้าวเราเนาะ หรือว่าไผสิใส่หลายกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่คนบางคนเพิ่นก็มักแบบน้ำมันเยิ้มๆ แต่ว่าทองดำบ่ค่อยมักเยิ้มปานใดก็ใส่ประมาณนี้เนาะ ใส่ประมาณบ่วงหนึ่ง หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มักมันเลยสิก็บ่ใส่ก็ได้เนาะ เราก็ผัดแต่ตัวขิงแล้วก็ก้านเห็ดหอมเนาะ ให้มันหอม แล้วก็ใส่เห็ดที่เราซอยไว้ลงไปเลย แล้วก็เราก็ผัดให้มันเข้ากันเนาะ แล้วบัดนี้ก็มาปรุงรสด้วยซีอิ๊ว ซอสแม็กกี้ แล้วก็น้ำตาลเนาะ แล้วก็เติมน้ำลงไปเลย น้ำนี่ก็ประมาณจอกหนึ่งนี่แหละเนาะ เราเติมพอมันท่วมๆแบบนี้แหละ แล้วก็เราก็ต้มไว้ประมาณ 5 หา 10 นาทีเนาะ ให้น้ำมันแห้ง พอน้ำมันแห้งแล้วก็คนๆไป ซีอิ๊วเนาะ ทองดำเติมไปบ่วงหนึ่งก่อน เพราะว่ามันย้านมันเค็มเนาะ แล้วก็มาเติมอีกบ่วงหนึ่งทางท้ายก็เป็น 2 บ่วงเนาะ ซีอิ๊ว 2 บ่วง น้ำตาล 1 บ่วง บ่วงชา บ่วงน้อยแหละ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปจนน้ำมันแห้งแล้ว ความแห้งนี่แล้วแต่เราเลยเนาะว่าเราสิมักแห้งส่ำใด เราสิมักแบบมีน้ำแด่ ก็บ่ต้องเฮ็ดแห้งปานใด แต่สำหรับทองดำว่ากินแห้งๆมันสิแซ่บเนาะ แล้วก็มาเติมตัวพริกไทยดำเนาะ พริกไทยดำนี่ก็ประมาณบ่วงชาหนึ่ง ก็เราก็คั่วไปเรื่อยๆเนาะ คั่วไปจนแห้ง แห้งตามที่เราพอใจแหละ เรามักแห้งแบบใดเราก็คั่วไปเรื่อยๆ ด้วยไฟแบบกลางๆ แล้วก็ค่อนข้างมาทางอ่อนหน่อยนึงเนาะ อันนี้ของทองดำก็เริ่มได้แล้วเนาะ ประมาณนี้ ทองดำมักแห้งแบบนี้เนาะ เพราะปกติทองดำสิซื้อแบบเป็นขามากิน เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยเนาะ แต่ทองดำแต่ละปีทองดำซื้อแบบว่าเป็นขาสำเร็จรูปที่เพิ่นเฮ็ดแพ็คใส่ถุงมาแล้วอะ อันนั้นน่ะเราก็เพียงแต่เอามาอุ่นซื่อๆเนาะ สำหรับปีนี้ก็มาเฮ็ดกินเองเลยเนาะ อันนี้ก็แล้วแล้ว ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปทองดำจบแล้วก็อย่าลืมเนาะ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่เนาะ สำหรับคลิปนี้ทองดำก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย